สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ผมเกษตรพาเพลินเนาะ มาอัปเดตเจ้าหมู แม่หมูพี่น้อง ผมแยกคอกออกมา แต่ว่าขยายแม่ดำเพิ่นมาอยู่ต่างหาก เพราะว่าแม่ขาวนั่น ท้องเพิ่นเริ่มแก่แล้ว อีกบ่โดนเพิ่นสิคลอดนะ ผมคิดว่าย้านมัน <coughs> ซึ่งกำหนดบ่ชัดเจนนะ เพราะว่าเพิ่นทับตอนไหนบ่รู้คือกัน แต่ว่าทับก่อนแม่นี่ ไม่นั้นผมก็ได้แยกแม่ดำออกมา เฮ็ดหลังคาให้สวยสดงดงามเลยพี่น้อง อันนี้ก็ช่วงนี้มันร้อนนะพี่น้อง เพิ่นอยาก อาการเพิ่นสิลักษณะประมาณนี้ เพิ่นว่านะ ง่วงนอนอีกต่างหาก อันนี้ก็เรียกว่าใกล้สิ้นเดือนกุมภาพี่น้อง มื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็เข้าเดือนสิงหา ก็เข้าสู่ฤดูร้อน ก็ต้องวางแผนไว้ว่าสิเฮ็ดแนวใด หน้าร้อนนี่ อันนี้คอกใต้ฮ่มไม้ ใต้ต้นปาล์ม ก็ถือว่าสดชื่นอยู่พี่น้อง แต่ถ้าว่าหลังคาปะทะแดดเต็มๆ นี่บ่ได้เด้อ ผมคิดว่านะ เพราะว่าหมูนี่อยากสิร้อนเป็นพิเศษเลย อันนี้ขนาดบ่ทันเข้าเดือนมีนา เมษาเด้นี่ ก็สิให้เพิ่นเล่นน้ำอยู่จักหน่อย สิเอาน้ำมาพรมดินให้เย็น เขาสิได้นอนนะ มีความสุขหลาย เฮ็ดกระโปงอาหารใหม่นี่ ให้กิน ท้องก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง แม่นี่น่าสิดกอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าตอนเพิ่นติดสัดนั่นผมปล่อยไว้ 3 มื้อ จั่งสิได้ให้ตัวผู้ขึ้นนะ ก็มีเต้า 14 เต้า เต้านม ก็ <coughs> คงสิดกอยู่ดอกคิดว่า เดี๋ยวเบิ่งหลังคาพี่น้อง เบิ่งหลังคาเฮ็ดให้เพิ่นอย่างดีเลยมื้อนี้ นี่เป็นหลังคา หลังคามาตรฐานเลยพี่น้อง งาม ก็เป็นไอ้กระบะคลุมรถนะ ซึ่งบ่ได้ใช้งานแล้ว ก็มีแผงกันความร้อนอยู่ มีใยกันความร้อนอยู่น้อง เห็นบ่ อันนี้ก็เป็นฮ่มปาล์มพี่น้อง ฮ่มปาล์มต้นปาล์ม ซึ่งซอยกำบังแดดได้ แล้วก็ซอยยามฝนก็ซอยบ่ให้ฝนสาดเข้ามาในคอกได้ ก็มื้อนี้มาเฮ็ดหัวแต่แล้วพี่น้องเลยได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ผมเกษตรพาเพลินพี่น้องก็มาอัปเดตให้ได้เบิ่งเรื่อยๆเด้อ สำหรับการเลี้ยงหมูป่านี่ผมก็มือใหม่ละ แต่ว่าหั้นศึกษาเรียนรู้ไว้เป็นแนวทางเนาะพี่น้อง กับพี่น้องที่ประสบความสำเร็จ หลายๆคนก็เลี้ยงหมูกันนะ ซึ่งผมเองก็ศึกษาไป เรียนรู้ไป ส่วนหลายก็ศึกษาเรื่องอาหาร <coughs> เพราะอาหารนี่ผมสิเน้นให้กินมันหมักยีสต์ เพราะว่าต้นทุนมันต่ำ แล้วมันหาง่าย ซึ่งแถวบ้านผมนี่ก็มันติดโรงแป้งนะพี่น้อง มีโรงแป้งเจ็ดแปดโรงพุ้นล่ะ ก็ผมมาเลือกโรงแป้งที่ใกล้บ้านที่สุดละ ก็อยู่ประมาณตันละ 180 บาทเนาะ กิโลกรัมละ 18 ตังค์ตัวนี้ ก็สิเลือกอาหารที่มันง่ายแล้วก็เพิ่นกินดีซี้นะ ซึ่งเฮาบ่ต้องไปยุ่งยากกับการแสวงหาผักหาหยัง ก็ให้กินแหน่อยู่ผักอันว่างนั่น ก็สิฝึกให้เพิ่นกินอาหารเป็นหลัก อาหารมันหมักยีสต์เนาะ เพราะว่าอนาคตเพิ่นก็สิหลายไปหน้า เพราะว่าเดี๋ยวเขาออกลูกก็สิแม่ละ สมมุติว่าแม่ละ 10 ก็สิเพิ่มมาอีก สมาชิกอีก 10 20 โต เพราะฉะนั้นก็ต้องเน้นอาหารที่ใกล้ที่สุด แล้วก็หาง่าย แล้วก็เพิ่นกินแล้วเพิ่นอ้วนนะเนาะ สำหรับมื้อนี้พี่น้องผมเกษตรพาเพลินเนาะ ก็ขออำลาพี่น้องลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง มีอันใดดีเนาะ ก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะ สำหรับอาหารนี่ก็พี่น้องที่เลี้ยงก็แล้วแต่สะดวกเลย ถ้าพี่น้องคิดว่าอันใดที่กินแล้วมันดีหาง่ายก็เอาตามนั้นนะ สำหรับผมมื้อนี้เกษตรพาเพลินต้องขอกราบลาพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม